สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถครอบครัว ที่คุณมั่นใจใครกำลังมองหารถ PPV ราคาประหยัด ออปชั่นจัดเต็มไม่มีใครเกินครับ คันนี้หน้าตาคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ขอแนะนำเลยครับ ISUZU MU-X นะครับ คันนี้ได้เป็นรุ่น 1.9 Navi เลยฮะ ปี 2017 นะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง 60,000 เท่านั้นเอง เป็นรถบ้านนะฮะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลย ป้ายแดงออกห้าง คันนี้นะครับ1.3 ล้านกว่าแน่นอน แต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับ เพียง 689,000 บาทเท่านั้นครับ ซื้อได้ในราคาครึ่งเดียว ไม่น่าเชื่อครับ เข้ามาแล้วไมล์น้อยด้วยคันนี้ใครหาอยู่ ด่วนเลยนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 เท่านั้นเอง รายได้ 25,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างครับ 064-696-6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเลย เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะฮะต้องซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับคุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอน ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่คันถัดไปคันนี้เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะฮะรีบรีวิวเลยนะครับสวยคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเส้นสายรายละเอียดคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ไปกันเลยครับโฉมนี้ได้เป็นรุ่น 1.9 Navi นะครับออปชั่นดีแน่นอน สิ่งที่ได้เพิ่มเติมนะครับขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ดูเลย เริ่มจากด้านหน้านะครับได้เป็นไฟหน้าแบบ projector lens แบบนี้ มีไฟ daytime เป็น light guide สวยๆนะครับชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยว LED นะครับครบชุดเลยแบบนี้ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกขอบโครเมียมให้นี่ครับดีไซน์นะครับเราจะเพิ่มเติมเรื่องดีไซน์เข้ามา สวยขึ้นโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับดูหรูหราขึ้นด้วย กระจังหน้านะครับเขี้ยว 2 ชั้นแบบนี้โลโก้ Isuzu ชัดเจน ไฟหน้าขาวใสไม่แตกไม่ร้าวอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถนะครับสวยตรงคมเดิมแน่นอนเนี่ยครับผมเล็งให้ดูนะครับบริเวณฝากระโปรงนะครับไล่เลียงขึ้นมาตั้งแต่กระจังหน้า ขึ้นมาถึงฝากระโปรงซ้ายขวานะครับสันเหลี่ยมคมต่างๆ สวยสมบูรณ์รอบคันนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีนะครับเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหาย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับจะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้ครับวินเพชรยนต์นะครับเปิดทำการมาแล้ว 25 ปีนะครับปีนี้เข้าเป็นปีที่ 25 บนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพ บนพื้นฐานของความจริงใจ เราคัดรถนะครับด้วยใจเลยรถไม่สวยเราไม่ขายต้องว่ากันอย่างนี้ฮะเราขายแต่รถเกรด A เท่านั้น ไปกันต่อเลยครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถสวยตรงคมเดิมแน่นอน รุ่นนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กสีบรอนซ์เงิน นะฮะเดิมโรงงานเลยคันนี้ขอบ 18 นะครับยางได้เป็น BF Goodrich Adventure Touring มาให้เลยนะครับดอกลึกๆใช้อีกยาวปีกนกโช้คอัพด้านในอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับโช้คอัพไม่แห้งไม่หยดแห้งๆไม่หยดไม่เยิ้มแชสซีนะครับ ใสๆสวยๆนะฮะไม่มีลุยน้ำท่วมมาแต่อย่างใดไม่มีสนิมแน่นอน กระจกเดิมแท้ Isuzu รอบคันติดฟิล์ม 40 60 มาให้นะครับ กระจกข้างครอบโครเมียมพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ มีไฟเลี้ยว LED ให้เรียบร้อยเลย ด้านล่างมีเป็นบันไดข้างสวยๆให้แบบนี้ นะครับกุญแจได้เป็น Smart Entry นะฮะรุ่นนี้ได้เป็น Smart Entry แล้ว ด้านบนนะครับมี rack ราวหลังคาให้สวยๆนะครับด้านหลังมี shark fin ให้ด้วยอีกหนึ่งจุดนะครับในรุ่น Navi นะมือเปิดได้เป็นแบบโครเมียมนะครับแบบนี้สวยๆ เปิดออกมาครับนี่ฮะได้ความหรูหรา luxury เบาะด้านในนะครับ แล้วก็ด้านข้างแผงประตูเนี่ยฮะวัสดุนะครับผสมผสานระหว่างเนี่ยฮะพลาสติก นะครับตรงนี้ได้เป็น Kevlar ลายไม้ สวยมาก เจ้าของเดิมดูแลดีมากครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ piano black สีดำแล้วก็มีหนังบุนุ่ม เดินได้เนี่ยฮะสวยๆแบบนี้นะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆ อยู่ครบๆเหมือนเดิมนะครับกระจกเดิมตัวฝาตัวประตูนะครับ ประตูเดิมแท้แน่นอน สปอตเม็ดอาร์คนะครับ ตรงบริเวณจุดปะทะตัวรถ อยู่ครบๆนะครับ สวยเดิมแน่นอนติดฟิล์มลามิน่าให้รอบคันแล้วนะครับ ซอกหน้าซอกในแก้มหน้าสวยๆครับ นี่ฮะรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนนะครับ มั่นใจได้ นะฮะตรงบริเวณขอบประตูสวยเดิมแบบนี้ นะครับ ตรงบริเวณนี่ฮะเสาบีน็อตไม่ขยับเลยครับ ไม่ขันไม่ไขเลยนะฮะ นี่ฮะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอน นะครับ ตรงบริเวณหูกลอน marking ต่างๆ สติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ อยู่ครบๆแบบนี้ เบาะนะครับเบาะคู่หน้านะครับคนขับได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้ 6 ทิศทาง ด้านซ้ายผู้โดยสารนะครับ ได้ปรับแบบ manual เบาะสวยตึงครับนี่ฮะนั่งสบายมากตรงนี้นะครับโอบอุ้มสรีระนั่งสบายเบาะสวยเลยฮะสีเบจนะครับไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นี่ฮะภายในหรูหราลงตัว luxury มากนะครับ หน้าจอ touch screen กล้องถอยต่างๆ มีให้ นี่ฮะแอร์ได้เป็นแอร์ดิจิตอล auto ด้วย นะครับ โอ้โห สวยมากครับคันนี้นะฮะใครกำลังมองหารถ PPV รถครอบครัวนะครับ เอาไว้ใช้ที่บ้านสักคันหนึ่งนะฮะราคา 600,000 กว่า ผมเรียนตามตรงนะ ราคานี้ถ้าเราไปซื้อรถป้ายแดงเราจะได้แค่อีโคคาร์คันหนึ่ง แต่ตอนนี้นะครับราคา 680,000 เราได้รถ PPV นะครับนี่ฮะเรียกว่าเป็นรถหรูเลยนะครับ ภายในหรูหราได้เป็นตัวพิเศษตัว Navi ด้วย เดินทางกับครอบครัวครับ 7 ที่นั่ง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ รับไปใช้กันครับ Isuzu ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนด้วยประหยัดด้วยนะครับอะไหล่ศูนย์บริการหาง่ายมีทั่วประเทศมั่นใจได้เลย นี่ฮะด้านหลังนะครับสวยๆ นะครับ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ อยู่สวยครบๆแบบนี้เลยนะครับเบาะผมชอบ Isuzu อีกอย่างหนึ่งนะ Isuzu คือเวลาเขาปรับเบาะนะครับ เขาจะพับเรียบแบบนี้นี่ฮะหมายความว่าจะขนข้าวขนของหรือถ้าจะทำแคมปิ้งเราจะนอนก็ได้นะ เอาผ้านวมปูอะไรต่างๆเนี่ยคือเขาเรียบเลย มันจะไม่มีลักษณะต่างระดับนะครับ เหมือนรุ่นอื่นๆ นี่คือข้อดีของ Isuzu นะฮะเนี่ยเขาดีไซน์มาแล้วดีมากๆนะครับ เบาะตอนหลังนี่เขาก็พับเรียบได้เลย แบบนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยฮะก็จะเป็นช่องนะครับ มีแอร์ด้านหลังนะครับ ช่องระบายอากาศที่วางแก้วน้ำต่างๆ มีให้ ครบๆเลยแบบนี้นะครับ ที่สำคัญข้อสังเกตนะครับ ตรงนี้มีจอกลางให้ด้วย เพื่อความบันเทิงนะครับ ดูทีวีต่างๆ มีให้ นะฮะด้านล่างนะครับก็ได้เป็นความปลอดภัยนะดิสเบรก4ล้อเลยแอร์แบ็กให้รอบคันนะครับคันนี้ด้านหลังนะครับได้เป็น shark fin อย่างที่เรียนนะครับในรุ่น Navi แล้วก็มีเป็นสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรก LED ดวงที่ 3 มีให้นี่ฮะสวยๆนะครับไฟท้ายได้เป็นแบบ two-tone แบบนี้ กล้องหลังมีให้เลยนะครับกล้องหน้ากล้องหลังนี่เขาติดตั้งจากโรงงานมาให้เลยนะครับในรุ่นนี้นี่ฮะยางอะไหล่อยู่ครบๆแบบนี้นะครับสวยๆนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับด้านหลังก็ได้เป็นกลอนไฟฟ้านะครับแต่เปิดแบบ manual นะเปิดแบบ manual ข้อดีคืออะไรฮะเราไม่ต้องกลัวว่าประตูเขาจะเสียนะครับเปิดกี่ร้อยกี่พันครั้งก็ได้สบายมากแบบนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับนี่ฮะข้อดีนะครับคือด้านหลังนะครับกว้างขวางสะดวกสบายนะครับพับเรียบยาวๆไปเลย วางถุงก๊อฟ เต็นท์นะครับหรือว่าบางท่านนะครับเปิดท้ายขายของเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ยังใช้ได้ หรือจะไปท่องเที่ยวกับครอบครัวยิ่งดีใหญ่เลย นี่ฮะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มนะครับสำหรับเด็กๆ ถ้าจะเดินทางนะครับเริ่มเดินทางกับคันนี้เลยนะครับช่วงนี้ต้นปีด้วยนะครับฤดูการท่องเที่ยวยังมีอยู่นะครับอากาศเย็นๆพาลูกๆขึ้นเขาคันนี้เหมาะมากนะครับคุ้มค่าแน่นอนผมพาไปดูโครงสร้างต่อเลยนะครับตรงนี้เนี่ยฮะสปอร์ตเมทอาร์คสวยเดิมแบบนี้ นะครับไม่ขยับเลยนะครับน็อตเนี่ยฮะสวยเดิมสีเป็น metallic เลยครับสวยเดิมเลยนะ เนี่ยครับคันนี้680,000รับไปใช้กันครับคุ้มมากนะครับป้ายแดงล้านกว่านะ1.3 ล้านกว่า เนี่ยฮะคันนี้สวยเดิมนะครับไฟท้ายสแตนเล่เดิมโรงงานนะครับตรงข้างหลังก็จะมีช่องเก็บของต่างๆให้เรียบร้อยเลยโอ้โหคันนี้ นะครับคุ้มมากคุ้มราคาครับต้องเรียนอย่างนี้ฮะเราซื้อรถระดับหลักล้านได้ในราคาครึ่งเดียวตอนนี้นะครับคุ้มค่ามากๆสีขาวนะครับใช้ยังไงก็เท่ใช้ยังไงก็ดีว่ากันอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับ ภายในนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction สไตล์สปอร์ตเลย 3 ก้านแบบนี้หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับสวยมาก Cruise Control มีให้แน่นอนนะครับปรับได้ 2 ทิศทางนะครับขึ้นกับลง นะครับ Push Start ด้านในมีแน่นอนนะครับคันนี้ได้เป็น Push Start นะฮะรุ่น Navi เลขไมล์นี่เลยฮะชัดเจนนะครับไมล์ 63,000โอ้โหเจ้าของเดิมดูแลดีมากครับคันนี้นะฮะวิ่งเฉลี่ยวันหนึ่งไม่ถึง30โลครับนี่แหละฮะใครกำลังมองหารถนะครับรถครอบครัว PPV สักคันใหม่น้อยๆราคาประหยัดคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ด้านข้างนะครับตรงนี้แผงข้างประตูสวยมากเลยเห็นไหมฮะตรงนี้รุ่น Navi ได้เป็นลายไม้ นะครับ Kevlar ลายไม้สวยมากมือเปิดเป็นโครเมียมได้เป็นหนังบูดนุ่มนะครับสีเบจโอ้โหงานดีมากครับกระจกไฟฟ้า4บานปรับออโต้ที่คนขับ1บาน central lock ล็อกกระจกต่างๆอยู่ครบๆเลยนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงนะครับซอกหน้าน็อตไม่ขยับแน่นอนครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขแน่นอนผมให้ดูแบบนี้คอนโซลสะอาดสะอาดนะครับสวยๆใสๆนะครับมีหนังบูดนุ่มนะครับแล้วก็เป็นพลาสติก hard touch นะครับตรงนี้ เปิดออกมาก็เป็นช่องเก็บของนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้ นะครับ ช่องเก็บของด้านข้างนะครับ ตรงบริเวณผู้โดยสาร 2 ชั้นแบบนี้ นะฮะด้านบนก็จะมีเป็นช่อง USB charge เป็น power outlet ให้ 1 จุดนะครับ ตกแต่งเป็นลายไม้สวยมาก โอ้โห คันนี้พิเศษอีกจุดหนึ่งนะครับ เราได้เป็นหน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้ว Navigation Map มีให้ด้วยนะครับ กล้องถอยมีให้เลยนะครับ นี่ฮะติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว แอร์ได้เป็นแบบดิจิตอลออโต้ปรับได้ 7 ระดับ นะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นช่อง power outlet USB charger ต่างๆ มีให้เกียร์นะครับ ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ พร้อม manual mode นี่ฮะ ขับสนุกมากนะครับ ขึ้นเขาเดินทางไกลหายห่วงเลย เบรกมือได้เป็นมาตรฐาน ก้านยกนะครับ ที่วางแก้วน้ำนี่ฮะใบใหญ่ ๆ ได้ 2 ใบนะครับ รุ่น Navi ข้อสังเกตตรงนี้เขาจะได้เป็นขอบโครเมียมนะ ได้เป็นขอบโครเมียมนะครับ สวยขึ้น ดีไซน์ดีขึ้นนะครับ ตรงพนักแขนได้เป็น หนังสีเบจ นะครับ สวยๆ นุ่มๆ สะอาดสะอาดเปิดออกมาก็เป็นช่องเก็บของ ไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้ เพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งนะครับ ในรุ่นนี้เราจะได้เป็นกระจกมองหลังนะครับ ปรับลดแสงแบบออโต้แล้วก็ได้เป็นกล้องนะฮะกล้องบันทึกหน้าแบบ built-in มาให้เลย ติดตั้งจากโรงงานนะครับ ดีมากๆ รุ่นนี้ นะฮะด้านบนก็จะเป็นไฟส่องสว่างที่ไฟส่องสว่างนะครับ ที่วางแว่นตาต่างๆนะฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์มีจอกลางให้ด้วยนะ คันนี้มีจอกลางให้ด้วย นี่ฮะติดตั้งจากโรงงานมาให้เลยนะครับลำโพง surround นะครับรอบทิศทางมีตรงบริเวณหลังคาให้นะครับใน Isuzu นี่ฮะสวยคุ้มค่าน่าใช้มากเบาะด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น 3 ตอน นะฮะแล้วก็ปรับพับเรียบได้เลยนะครับ จะเดินทางท่องเที่ยวแคมปิ้งก็ได้ นี่ฮะนะครับจะหารถสักคันหนึ่งรถครอบครัวสักคัน ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ คุ้มค่าจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์แน่นอนครับ เราได้เป็นขุมกำลังดีเซล Common Rail 1.9 DDI Blue Power ครับนี่ฮะความแกร่ง ความประหยัดความแรงอะไหล่หาง่ายไม่จุกจิก ขึ้นชื่อเลยครับ Isuzu นะครับนี่ฮะสวยคุ้มค่ามากๆนะครับ ด้านข้างตรงนี้สวยๆนะครับ ขอบเครื่องนี่ฮะตรงประเก็นฝาสูบต่างๆนะครับ แห้งๆ สวยๆ เดิมๆ น้ำมันไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม นะครับ ตรงแม่ปั๊ม ABS ต่างๆ แห้งๆ สวยๆ ตรงบริเวณแก้มหน้านะครับ ข้อพับต่างๆนี่ฮะ ไม่มีรอยชนเลยนะครับ ไม่มีรอยทำสีแต่อย่างใดนะครับ มั่นใจได้ ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงานแบบนี้นะครับน็อตฝากระโปรงสวยเดิมๆเลยนะครับซีลซิลิโคนต่างๆนะฮะสวยเดิมแน่นอนครับ คันนี้ นะฮะด้านในฝากระโปรงสีเทาชัดเจนนะครับ ฝาเดิมแท้โรงงานสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆ สวยเดิมแบบนี้นะครับน็อตไม่ขยับไม่ขัดไม่ไขเลยซอกในซับในสวยเดิม นะฮะแบบนี้ LH ในฝั่งซ้ายเห็นไหมฮะซับในสวยเดิม นะครับ แก้มหน้าสวยเดิมนี่ฮะตัวปั๊มด้านใน ชัดเจน ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงานนะครับ ตรงบริเวณแผ่นเพลท ไม่มีแงะแกะเกานะครับ ชัดเจนแขนหน้านะครับคานหม้อน้ำต่างๆ สวยเดิมหมดเลยแบบนี้ฮะสติ๊กเกอร์ warning 2 จุด สวยชัดเจนแบบนี้ ตรงบริเวณคานรับแรงด้านหน้านะฮะนี่ฮะ สวยตรงคมเดิมไม่บิดไม่เบี้ยวเลย นี่เลยครับรถสวยเกรด A นะครับมั่นใจได้ใครซื้อไปคุ้มค่าแน่นอน สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัว PPV 7 ที่นั่งนะครับเอาไว้เดินทางกับครอบครัวจะใช้ชีวิตประจำวันก็ได้คุ้มค่าแบบนี้ราคาถูกกว่าป้ายแดงไปครึ่งหนึ่งขอแนะนำเลยครับคันนี้ ISUZU MU-X 1.9 Navi นะครับได้ปี 2017 ไมล์ 60,000 เท่านั้นครับฟังดีๆฮะนี่คือไมล์น้อยไมล์แท้ไมล์เดิมเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับป้ายแดงคันนี้ออกห้าง1.3 ล้านกว่าแต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียง 689,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเดือนละ 12,000 เท่านั้นเองฮะรายได้ 25,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างครับ 064-696-6335 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับคุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับรถ PPV สวยๆคันถัดไปที่เข้าใหม่ฝากติดตามกันด้วยวันนี้วินเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ